คนที่เกิดราศีกรกฎค่ะในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ จะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ หยิบให้ห้าใบค่ะ ใบแรกค่ะ ห้าถ้วยค่ะ ใบที่สองค่ะ แปดเหรียญค่ะ ใบที่สามค่ะ สิบดาบค่ะ ใบที่สี่ค่ะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ ใบที่ห้าค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ คนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ จะมีโอกาสที่จะต้องสูญเสียของรักนะคะ หรือว่าข้าวของพังเสียหายของรักพังเสียหายได้ในช่วงเวลานี้นะคะ การเงินของคุณนะคะจะมีเข้ามานะคะจากการทำงานที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะ มีเงินให้เก็บมีเงินให้ใช้ในช่วงเวลานี้นะคะ แต่ในช่วงเวลานี้นะคะ คนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ อาจจะเจ็บป่วยจากการทำงานได้นะคะ จนถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลได้นะคะ แต่ถ้าไม่เกี่ยวกับตัวเรานะคะ จะหมายถึงคนรู้จักหรือญาติของเราที่เจ็บป่วยถึงเข้าโรงพยาบาลหรือว่ามีข่าวของการเสียชีวิตได้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ จะมีการประมูลการแข่งขันนะคะ เอ่อเป็นการงานที่เราจะต้องมีการแข่งขันกับคนอื่น แข่งขันกับเวลา หรือว่าเป็นการประมูลแข่งขันเพื่อได้งานนี้มานะคะ ซึ่งเราจะสามารถได้มันมานะคะ การงานในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นการงานที่ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเป็นการงานที่สามารถจะทำให้เราขยับขยายนะคะ ไปในทางที่ดีขึ้น ก่อร่างสร้างตัวของเราไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ขอแนะนำเคล็ดลับให้กับคนที่เกิดราศีกรกฎสักนิดหนึ่งนะคะ ลองไปทำบุญเกี่ยวกับการทำบุญโรงศพนะคะ หรือว่าการปล่อยชีวิตโคกระบือ หรือการทำบุญให้กับโรงพยาบาลนะคะ เพื่อที่จะได้ปัดเป่าในเรื่องของสุขภาพที่ไม่ดี หรือว่าเรื่องร้ายๆออกไปนะคะ ก็ขอให้คนที่เกิดราศีกรกฎทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจการฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ